ดุ้งดุ้งหัวปุ๊บ อืม มากิน เผ็ดเผ็ดมาก อืม ขมนะเพื่อนๆยิ่งแก่ยิ่งขมเขาว่านะ
เมื่อยิ่งแก่ยิ่งมันเนี่ย
ขมขม ไม่มีเส้นมะละกอนะจ๊ะ กระเฉด ก็คือกระถิน สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน ตำ ผักกระเฉด กุ้งสดกุ้งสะดุ้งเออใส่ขนมจีนพร้อม มันอาจจะกองอ้อยอจังหน่อยหนึ่งเด้อเพื่อนๆเด้อ กุ้งก็มีทั้งเนี่ย
ทั้งสดทั้งดิบ
อันนี้สะสะดุ้งสะดุ้ง อันนี้ก็สะดั้งเหมือนกันแหละกุ้งมีกั้งลงมาด้วยนะกั้งแต่กั้งไม่สดหนูนาลวกมันมันแบบว่าพอมันลงน้ำร้อนไปมันมันมันเหี่ยวไหม อืมแซ่บ มา ก่อนจะไปดูหนูนากินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อมามา เรามาโซโล่กันเลยจ้า มีกระเฉดด้วยนะ กระเฉดก็คือกระถิน อืมกั้ง
สดน้ำ
หนูนาไม่เคยกินกั้งเลยนะแต่บังเอิญมันไม่มันถูกไงเพื่อนๆหนูนาเลยซื้อมาไง มันดูเหมือนซดด้วยแหละ ผักก็มีหลากหลายด้วยเลยจ้ะ ชิมกั้งก่อนไม่เคยกิน ก็กุ้งอะแหละ
ก็เหมือนกุ้งเลยตระกูลเดียวกัน
อืม เหมือนกุ้ง เหมือนกุ้งเลยแหละ เผ็ดมากเลยนะเพื่อนๆดูสี ถาดไม่ได้เอามา
เผ็ดจริงอ่ะ
เผ็ดเผ็ดมาก อืม ความอร่อยเหมือนเดิม
ยา
อืม อืมนัว
อืม
สีไม่ต้องเอ่ย จั๊ว นั้นดิบเออ
อืม
ดุ้งดุ้งหัวปุ๊บ อืม อยากจะบอกว่าตัวใหญ่มาก
อืม อืม
กวางตุ้ง มากิน ผมอำลำ
ไม่ขมเลยมันหวาน
มาอันนี้มาละ มาละอันนี้ขี้นก ไม่เป็นไรหรอกคนเฒ่า
ป้าไม่เอามาขายหรอกนี่
หนัวมากแม่อะจุ่มจักจักหน่อย วางไว้ก่อน กินดิบไหลก็ไม่คือเนาะกินซุปบ้าง อ่อนไหม อืม แก่จักหน่อย
แต่ดูรูปก็รู้ว่า รู้เรื่องเลย หูตาสว่าง ขนมจีน ตักลำบากเลย
มือตัว กินมือเป็นไหมไอ้นาย
อืม
อยากกินมานานแล้วไอ้ตำใส่ผักกระเฉดเนี่ยน่าชอบ เดี๋ยวมันสิย่อย
นี่
ก็
เส้นยาวจริงขอบคุณ โอ้ย
มันดิฟมาหน่อย หัวกูจะเล่นดิฟอย่างเดียวเลย ถ้าไกลปากจักหน่อยนั่นเขาจะดีเนาะ อืม ดุ้ง อืม ดิฟ
กดน้ำ
กลมอำลำ
สดชื่น
อร่อยทุกรอบ บอกเลย จะแซ่บหลายเนาะผู้ใหญ่ อืม อืม
จีนใส่เพิ่มไหม
หืม น่าจะ ขม ไฟดับได้ไหม แต่มันน่าจะแจ้งกว่านี้ ตัวเองน่าจะลุกว่ะเปลี่ยน power bank เราเราใส่ไมค์ ไฟดับเพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งโอ้ยขาดตอนเนาะเงืดไหล เสียดาย ขมนะเพื่อนๆยิ่งแก่ยิ่งขมเขาว่านะ
เมื่อยิ่งแก่ยิ่งมันไง
ขมขม ไม่มีเส้นมะละกอนะจ๊ะ สายดิบ กั้งเนี่ย ผัวกูคงไม่อยากกินกั้งหรอก เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันไม่ซดใช่ไหมล่ะ
กินได้
อืม อืม มึง
อืม
เว้ยเลยมาละ
หมดแล้ว
อะไรวะ
เดี๋ยวให้
มาละนี่ แก ขม ขมรอบนี้ขมมาก เกษตร ก็คือกฐิน พักหลายก็กินไม่ทัน
เอากระเฉดให้มัน กระถิน อืม
บ้านหนูนาไม่ได้เรียกพระเกษตรเนี่ย แต่หนูนาดูคลิปหลาย คนอีสานเขาเรียกเกษตรแก้ มะเขือเทศไม่กิน
กินไปแล้วครับ
หรอ อ่ะดิบไม่กินเหรอเนี่ยยกกันดิบให้เนี่ย อืม
อิ่มแล้ว
โอ้ย กวางตุ้ง อืมกั้งเจนกินกั้งยัง อืม อืมเต็มกระถินให้หมดเนี่ย กระถินทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆ เบิด อิ่มแล้วด้วยจ้ะ แซ่บ แซ่บมากเพื่อนๆสุดยอดเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูนาเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้าเพชรคัก